นายสมชัยศรีสุทธิยากรอดีตคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวถึงกรณีที่นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีตอบคำถามเรื่องวาระการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ระบุว่าเนติบริกรอย่ามั่วรองนายกรัฐมนตรีวิษณุเครืองามอ้างรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ หลายมาตราโยงไปโยงมาแล้วสรุปความเห็นว่าแม้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยว่านายกรัฐมนตรีประยุทธ์ครบ แปด ปีก็ยังสามารถรักษาการได้จนกว่าที่ประชุมรัฐสภาจะมีมติเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ และหากนายกรัฐมนตรีไม่ประสงค์รักษาราชการก็เป็นสรสองหรือรองนายกรัฐมนตรีลำดับที่หนึ่งรักษาราชการแทน ความผิดของนายกรัฐมนตรีเป็นความผิดเฉพาะตัวไม่สามารถรักษาการต่อได้เทียบเคียงกรณีนายกยิ่งลักษณ์ที่ศาลรัฐธรรมนูญชี้ว่าทำผิดกรณีใช้อำนาจโยกย้ายข้าราชการระดับสูงและแต่งตั้งเครือญาติเข้าไปทำงานแทนเป็นความผิดเฉพาะตัวตามมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ของรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งขณะนั้นคุณยิ่งลักษณ์ยุบสภาแล้วอยู่ระหว่างรักษาการเมื่อเป็นความผิดเฉพาะตัวก็ไม่สามารถรักษาการได้คณะรัฐมนตรีจึงมีมติมอบหมายให้คุณนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลรองนายกรัฐมนตรีรักษาราชการแทนหากไม่สามารถรักษาการได้ต้องดำเนินการตามมาตรา สี่สิบเอ็ด ของพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ คือในกรณีที่มีรองนายกรัฐมนตรีหลายคนให้คณะรัฐมนตรีมอบหมายรองนายกรัฐมนตรีคนใดคนหนึ่งเป็นผู้รักษาราชการแทนไม่ใช่เป็นสรสองโดยอัตโนมัติ